วัดป่าพระธาตุหลวงหรือวัดดอนเต้าบ้านดงดอนเต้าหมู่สิบเอ็ดตำบลแม่เย็นอำเภอพานจังหวัดเชียงรายโดยพระอธิการสุขสุขจิตโตเจ้าอาวาสขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสมทบทุนจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตทอดถวายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมหกค่ำเดือนเกียงเหนือหรือเดือนสิบเอ็ดใต้ วัดป่าพระธาตุหลวงหรือวัดดอนเต้าเป็นวัดที่เก่าแก่แต่ร้างมานานและยังไม่มีอุโบสถเพื่อทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ทางวัดและคณะศรัทธาจึงลงมติสร้างอุโบสถขึ้นซึ่งขณะนี้การก่อสร้างได้สำเร็จเรียบร้อยและได้กำหนดวันผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตภายในต้นปีหน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวัดจึงได้จัดงานกฐินสามัคคีขึ้นเพื่อหาปัจจัยเพื่อสมทบทุนจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตในต้นปีหน้ากำหนดการงานกฐิน สี่ พฤศจิกายน เก้านาฬิกาเก้านาทีตั้งขบวนแห่องค์กฐินทุกสายที่วัดป่าพระธาตุหลวงและแห่รอบอุโบสถ สิบนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินสืบชะตาหลวงแบบล้านนาและทอดถวายองค์กฐินพระสงฆ์อุปโลกกฐินพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกันจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านสอบถามเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการสุขสุขจิตโตเจ้าอาวาส ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เก้า แปด สาธุชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาผ่านเลขที่บัญชี ห้า สอง สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สี่ ชื่อบัญชีวัดป่าพระธาตุหลวงขออำนวยอวยพรให้ผู้ใจกุศลทุกท่านจงประสบแต่อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติท่วนทุกประการทุกท่านเทอญ